中秋節拜月娘，龍年中秋節，中秋快樂，各位大家好。 สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมขอมานำเสนอนะครับ เทศกาลไหว้พระจันทร์นะครับ ซึ่งผมดำเนินการจัดไหว้นะครับ เพื่อบูชาองค์เจ้าแม่จันทรานะครับ ซึ่งตรงกับขึ้นเพ็ญ 15 ค่ำเดือน 8 ตามจันทรคติจีนนะครับ ที่ผ่านมานี่เองนะครับ วันนี้ความสำคัญที่สุดที่เรานะครับจะมานำเสนอและคุยกันก็คือดวงจันทร์นะครับ เราให้ความสำคัญนะครับต่อพระจันทร์นะครับที่สุดนะครับ ในวันตงชิวโจดนะครับ หรือวันไหว้พระจันทร์นี่เองนะครับ ดวงจันทร์มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าดวงอาทิตย์เลยนะครับ ดวงจันทร์กำเนิดกับสรรพชีวิตและกำเนิดน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ คนจีนจึงมีการบูชาพระจันทร์เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับ ต่อสิ่งที่ธรรมชาตินะครับให้พวกเรามานะครับ ซึ่งโต๊ะไหว้พระจันทร์ที่ผมจัดเนี่ย ผมจัดที่ตำบลทุ่งยาว อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง ซึ่งเป็นบ้านเกิดและถิ่นฐานเดิมของผมนะครับ เรามีการบูชาองค์เวเนียวนะครับ หรือเราจะเรียกกันว่าไปเวเนียว ไปคือการไหว้นะครับ เวคือดวงจันทร์ เนียวคือผู้หญิงนะครับ ซึ่งบ่งบอกว่าท่านเป็นเจ้าแม่จันทรานั่นเองนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมีการจัดโต๊ะนะครับ ขึ้นมานะครับ เพื่อกราบไหว้ท่านนะครับ โดยใช้อาหารเจและขนมเจทั้งหมดนะครับผม จะมีการประดิษฐ์ประดอยนะครับ จัดให้มีความสวยงามนะครับ ให้เข้ากับเทศกาลแห่งสีสันและความสนุกสนานนะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับผมนะครับ คนจีนแต้จิ๋ว อำเภอโผเล้งนะครับ เราจะมีการไหว้เต่ากัวหรือเต้าหู้นะครับ กวงเจียงนะครับ หรือขนมทอดนะครับ เสี้ยหลิวก้วย หรือขนมลูกทับทิมนะครับ ถ่อกล้วย และขนมอื่นๆ อีกมากมายนะครับ เพื่อเป็นการบูชากราบไหว้ท่านนะครับ ก็ขอให้องค์เวเนียวนะครับ คุ้มครองทุกท่านนะครับ 月娘保佑，祈求大家平安順利，事事合祥，福到尾大，เฮงเฮง 萬事興นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ร่ำรวยเงินทอง โชคดีมีชัยตลอดไปครับ